Took the highs with the lows. Now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment.
Work Life Balance การเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ปัจจุบันคนส่วนใหญ่เกิดภาวะความเครียดจากการทำงาน รู้สึกเหนื่อยล้าหมดไฟและไม่มีความสุข ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานของบุคลากรในหน่วยงาน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตรได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานประจำปี 2567 เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความสุขของบุคลากร ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อมและสถานที่ทำงาน ให้เอื้อต่อการสร้างความสมดุลระหว่างสุขภาพและชีวิตคนทำงาน โดยจะส่งผลให้คุณภาพชีวิตการทำงานของบุคลากรดียิ่งขึ้น การขับเคลื่อนตามโครงการแบ่งเป็น2ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 การสนับสนุนขององค์กรและการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตรได้กำหนดนโยบายและประกาศ พร้อมแจ้งเวียนให้บุคลากรรับทราบ มีการแต่งตั้งคณะทำงาน และมีการติดตามประเมินผล การดำเนินงานให้เป็นไปตามนโยบาย โดยบุคลากรให้ความสำคัญในการเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ คิดเป็นร้อยละ 99 ทั้งนี้ได้กำหนดแผนให้มีกิจกรรม 6 ด้าน ได้แก่ กิจกรรม 5 ส กิจกรรมกีฬาและสันทนาการ กิจกรรมการปรับภูมิทัศน์ กิจกรรมการแบ่งปันและเอื้ออาทรต่อสังคม กิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา และกิจกรรมป้องกันระงับอัคคีภัย รวมทั้งสิ้น 26 ครั้ง การดำเนินงานส่วนที่ 2 พัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อมสถานที่ทำงาน ด้านความสะอาด ห้องทำงานอาคารสถานที่มีความสะอาด มีการกำหนดพื้นที่การปฏิบัติงาน มีป้ายสำนักงาน ป้ายหน่วยงานย่อย และป้ายแผนผังอย่างชัดเจน การแขวนอุปกรณ์ต่างๆเป็นระเบียบเรียบร้อย ประตูหน้าต่างบันไดอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน บริเวณพื้นทางเดินเรียบ มีสัญลักษณ์บอกพื้นต่างระดับ โต๊ะทำงานโต๊ะกลาง เป็นไปตามมาตรฐานกำหนด จุดรับประทานอาหารและมุมกาแฟ มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ อุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงาน ตู้เก็บเอกสาร โทรศัพท์ เครื่องคอมพิวเตอร์ มีสภาพพร้อมใช้งาน ห้องพัสดุสำหรับจัดเก็บวัสดุครุภัณฑ์ สามารถหยิบใช้สะดวก ห้องน้ำสะอาด มีการระบายอากาศอย่างเหมาะสม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตร ได้ดำเนินกิจกรรม 5 ส และกำหนดวัน Big Cleaning Day เพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อย และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ประกอบด้วย สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย โดยบุคลากรร่วมกันทำความสะอาดครั้งใหญ่ และปรับภูมิทัศน์สำนักงานอย่างสม่ำเสมอ ด้านความปลอดภัย กำหนดให้มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย โดยจัดอบรมให้ความรู้ ซักซ้อมแผนป้องกันอัคคีภัย พร้อมรองรับเหตุการณ์เมื่อเกิดอัคคีภัยขึ้น กำหนดให้ดูแลอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า มีเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ และปิดสวิตช์ไฟฟ้าเมื่อเลิกงาน ด้านสิ่งแวดล้อมที่ดี ดูแลบริเวณที่ทำงานให้มีแสงสว่างเพียงพอ อุณหภูมิเหมาะสม มีการระบายอากาศที่ดี ไม่ส่งเสียงดังรบกวน รวมถึงจัดให้มีจุดทิ้งขยะ โดยแยกขยะเปียกและขยะแห้งอย่างเหมาะสม ด้านสุขนิสัย ส่งเสริมให้บุคลากรสร้างนิสัยรักความสะอาด กำหนดให้ใช้เวลา 10 นาทีหลังเลิกงาน เพื่อจัดเก็บทำความสะอาดโต๊ะทำงานให้เรียบร้อย พร้อมปฏิบัติงานในวันถัดไป มีกิจกรรมรณรงค์ การลดเลิกบุหรี่และสิ่งเสพติด ตลอดจนประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ ด้านสุขภาพอนามัย การป้องกันโรคระบาด กำหนดให้มีกิจกรรมการออกกำลังกายและการแข่งขันกีฬา เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ของบุคลากร โดยกำหนดปฏิทินในการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ กีฬาแบดมินตัน วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ เดินวิ่งปั่นเพื่อสุขภาพ กีฬาพื้นบ้าน และการดำเนินกิจกรรมในด้านอื่นๆ เช่น การจัดสิ่งแวดล้อมปรับภูมิทัศน์ การแบ่งปันและเอื้ออาทรต่อสังคม การส่งเสริมพระพุทธศาสนาเป็นต้น การเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน นอกเหนือจากการให้ความสำคัญในการพัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่อย่างเหมาะสม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตรยังให้ความสำคัญในการทำงานของบุคลากรอย่างมีความสุข สร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหน่วยงาน ส่งเสริมกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้บุคลากรมีสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตที่ดี สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อส่งเสริมความสุขและความสมดุลให้กับบุคลากรในหน่วยงานได้อย่างยั่งยืน และนี่คือ Work Life Balance
การสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมให้บุคลากรมีความสุขกับชีวิตการทำงานอย่างยั่งยืน ด้วยรักและห่วงใยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตรขอบคุณครับ
But I don't see what's wrong with them. 'Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me. 'Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. And I ain't perfect. And I ain't perfect.